สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับสู่ช่อง TKGaming ด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการรีวิวหิน Archbishop Stone ส่วน Garment นะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อนะครับ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ หัวข้อที่ หนึ่ง ความสามารถของหิน Archbishop และคอมโบ หิน Archbishop จะอยู่ในส่วนของ costume ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ก็จะมีส่วนหัวส่วนบนกลาง ล่าง แล้วก็ปีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเอฟเฟกต์ของแต่ละชิ้นกันนะครับ ที่ส่วนปีกเนี่ยจะเป็นส่วนของ Archbishop Stone Garment นั่นเองนะครับ โดยที่เอฟเฟกต์จะมีดังนี้ครับ เพิ่มความแรง Adoramus สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใส่กับหิน High Priest Stone Upper จะได้ความแรง Adoramus อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้กับ High Priest Stone ส่วน Middle นะครับ จะลด cooldown ของ Adoramus หนึ่ง วินาที และเมื่อใช้กับ High Priest Stone Lower เราจะลด Fix Cast อีก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มทั้งความแรงและช่วยเราไล่เวทได้ไวขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูความสามารถของหินเพิ่มเติมที่จะมา combo กับตัว Archbishop Stone นะครับ เริ่มจากหิน High Priest Stone Upper ก่อนเลยนะครับ ทุกๆการเรียนรู้ Meditation หนึ่ง Level นะครับ จะเพิ่มผลการฟื้นฟู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นสกิลของ High Priest ครับ ที่ช่วยให้เรา heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเราอัพเต็ม สิบ ก็จะ heal แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตะกร้า ซึ่งก็คือส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางเนี่ย มันจะเพิ่ม Damage Critical นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ เมตรแบตเตอรี่ที่เราอัพหนึ่ง เลเวลนะครับ ถ้าเราอัพเต็ม สิบ นะครับ จะเพิ่ม Crit Damage ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สายบู๊ Critical ไม่ควรพลาดนะครับ หินก้อนนี้ เพราะเราอัพเมตรแบตเตอรี่เต็ม สิบ อยู่แล้วเนาะ ต่อไปจะเป็นส่วนล่างนะครับ ส่วนล่างก็จะเป็น High Priest Stone Lower นะครับ ซึ่งจะเพิ่มความแรงของ Magnus Exorcimus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสาย Magnus นะครับ ก็ไม่ควรพลาดเช่นกันถ้าจะเล่นนะ หัวข้อที่สองครับ อธิบายสกิล Adoramus สกิล Adoramus เนี่ยจะเป็นสกิลเวทมนต์เป้าหมายเดี่ยวนะครับ เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์จะใช้หนึ่ง Blue Gemstone ในการร่ายนะครับ แล้วก็จะมีค่าต่างๆตามนี้นะครับ ก็คือจะมีค่าร่ายแปรผันหรือ variable cast time เนี่ยจะเป็นเวลา สอง วินาที มี after cast delay หรือก็คือ delay หลังร่ายนะครับ ศูนย์จุดห้า วินาที แล้วก็จะมี cooldown ของสกิลอยู่ที่ สอง วินาทีนะครับ สกิล Adoramus เนี่ยจะเป็น bundle จำนวน สิบ ฮิตนะครับ ก็คือเวลาเรายิงเนี่ยจะนับเป็นจำนวน หนึ่ง ครั้ง แต่ว่าใน หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ ฮิตด้วยกันครับ แล้วคงสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันต่างกับตี สิบ ฮิตตรงไหนนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆกดเล็กอาเทนาแล้วลองไล่ Adoramus ดูนะครับ damage จะเป็น สอง เท่าทั้ง สิบ ฮิตนั่นเลยนะครับ นี่คือความต่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับก็คือ ถ้าเรามี Acolyte Class ยืนอยู่ข้างๆนะครับ เราจะไม่เสีย Blue Gem ในการร่ายเลยนะ สำหรับสกิล Adoramus นะครับ แต่ไม่ค่อยจะ practical เท่าไหร่หรอกครับ ก็คือไม่ค่อยจะสามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพราะส่วนใหญ่ยืนติดกันนี่คือยืนติดระหว่างช่องต่อช่องเลยนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆกะว่าจะเปิดเป็น Bishop สองจอ แล้วพ่วงคนหนึ่งที่เราจะได้ยิง Adoramus ฟรีนี่ ผมขอบอกเลยครับว่าไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ มันยากที่จะทำงานอย่างนั้นได้นะครับ ผมว่าพก Blue Gem เถอะครับนะ ง่ายกว่านะครับผม หัวข้อที่สาม เงื่อนไขการไล่สกิลให้รัวๆ จากการที่ทาง ROGGT นะครับ ได้ทำการอัปเดตหิน Arch Bishop เข้ามานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Arch Bishop เนี่ยสามารถที่จะร่ายสกิล Adoramus ได้รัวมากๆเลยนะครับ เห็นไหม ตัว damage นี่ขึ้นรัวๆเลยนะครับนะ ไม่รู้จะรัวไปไหนนะครับ รัวจนไข่ร้องไห้เลยนะครับนะ ทีนี้เพื่อนๆคงจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับ เอ้ยทำไมมันร่ายได้รัวขนาดนี้นะครับนะ ก็คงจะต้องเท้าความไปถึงหัวข้อที่สองนะครับ ก็คือตัวสกิล Adoramus นะครับ คือตัวสกิล Adoramus เนี่ย มันจะมีเวลาร่ายอยู่ที่ สอง วินาทีนะครับ มี เอ ซี ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ สอง วินาทีนะครับ การที่จะทำให้ร่ายรัวได้ขนาดนี้เนี่ย เราจะต้องทำการลดร่ายให้ไร้หลอดซะก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการลด cooldown ของตัวสกิลของเขานะครับ ให้เหลือ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์ ไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ เอ ซี ดี ศูนย์จุดห้า วิ นั่นก็หมายความว่าใน หนึ่ง วินาทีเนี่ย เราจะสามารถยิงได้รัวสุดก็คือ สอง ครั้งนะครับ ภายใน หนึ่ง วินาที และถ้าเกิดเราสามารถที่จะลด เอ ซี ดี ได้อีกนะครับ ก็จะยิงรัวขึ้นไปได้อีกนะครับ ในส่วนของการลดค่าร่ายแปรผันเนี่ย ผมได้มีคลิปที่ทำเรื่อง VCT FCT ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปในช่องผมได้นะครับ อ่าส่วนในส่วนของการลด cooldown เนี่ย ก็จะมีส่วนของปีกใช่ไหมครับ ส่วนของหิน Archbishop Stone ซึ่งลด cooldown ไปหนึ่งวินาที อ้าว แล้วอีกหนึ่งวิมาจากไหนนะครับ อีกหนึ่งวิก็คือตัวในส่วนของ Shadow Archie Bishop นั่นเองนะครับ เมื่อส่วนโล่กับส่วนมือใส่ด้วยกันนะครับ จะลด cooldown ไปอีกหนึ่งวินาทีเป็นสองวินาทีนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าตัว cooldown จะหายไปเลยนะครับผม หัวข้อที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่าง Motion และ เอ ซี ดี หัวข้อนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะมันเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการทำยังไงให้รัวนั่นเองนะครับ ก็คือการร่ายสกิลเนี่ยจะมีท่วงท่าหรือ motion ของเขาอยู่นะครับ ซึ่งต่อให้เราลด เอ ซี ดี ไปเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดท่วงท่าเนี่ยการร่ายสกิลมันดันช้ากว่า เอ ซี ดี ครับ ยังไงยังไงก็จะร่ายได้ไม่รัวตามที่เราต้องการนะครับ การลด motion เนี่ยมันสามารถลดได้ด้วย เอ เอส พี ดี นั่นเองนะครับหรือคือความเร็วในการโจมตีนะครับ แต่ว่าสกิลของ Archbishop เนี่ยการร่ายสกิลของเขาเป็น Hard Motion ซึ่งมันไม่สามารถลดได้ด้วย เอ พี ดี แล้ว เอ พี ดี ไปช่วยอะไรใช่ไหมครับ เอ พี ดี เนี่ยมันจะไปช่วยในการร่ายระหว่างสกิลนั่นเองนะครับ ถ้าเราทำร่ายสกิลได้ไวพอนะครับ มันจะช่วยลดท่วงท่าในตอนนั้นด้วยนะครับ เหมือนเป็นการ cancel animation ไปในตัวนั่นเองนะครับ ให้เรากดใช้สกิลใหม่นะครับผม Key Point หลักๆ ก็คือเวลาของ Motion กับ เอ ซี ดี เนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันก็คือต้องเท่ากันนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างสกิล Adoramus เนี่ย เอ ซี ดี จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำ เอ พี ดี ให้เป็น สอง hit per second นะ หรือก็คือให้เราสามารถยิง Adoramus ให้ได้ สอง ครั้งภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับ จากสูตร hit per second ก็คือเอา ห้าสิบ หารด้วย สองร้อย ลบ เอ พี ดี นะครับ ถ้าเราต้องการให้ hit per second เท่ากับ สอง จากการคำนวณเนี่ยเราจะได้ เอ พี ดี ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นั่นก็คือนั่นหมายความว่าเราจะต้องทำ เอ พี ดี ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อที่เราจะสามารถยิง Adoramus ได้ สอง ครั้งภายใน หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะครับผม หัวข้อที่ ห้า ทดสอบสมมติฐาน โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะครับว่าไอ้ที่ผมพูดไปนั้นมันจริงหรือเปล่านะครับ โดยผมจะทดสอบที่ เอ พี ดี สอง ค่านะครับ ก็คือตอนที่ผมไม่ได้อัพบัฟ เอ บี หรือกดยาเร่งอะไรเลยนะครับ มันจะมี เอ พี ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หน่วยนะครับ ตามรูป status เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะยิงรัวได้ประมาณไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้ผมจะถอดโล่ออกนะครับ แล้วลองกดยาเร่งทั้งสองแบบนะครับ และบัฟ เอ บี นะครับ แล้วดูว่าเราจะยิงได้รัวอย่างที่รัวขึ้นไหมนะครับผม ตอนนี้ เอ พี ดี ผมที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่ามันรัวขึ้นนะ อืม จากการเพิ่ม เอ พี ดี นะครับ แสดงว่าที่ผมพูดไปก็น่าจะเป็นจริงนะ แต่ที่เห็นว่ามันชะงักบ้างช้าบ้าง เพราะว่าผมกดไม่ทันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีเมาส์ macro หรือคีย์บอร์ด macro นะครับ คือถ้าเกิดผมมี macro ก็น่าจะกดได้เนียนกว่านี้นะครับ คืออันนี้ผมกดมือสดรัวๆนะครับ พยายามกดรัวที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็เห็นได้ว่ามันก็รัวขึ้นจริงๆนะนะครับ ถ้าเราลด เอ ซี ดี อีก มันก็จะรัวได้อีกนะครับ แต่เราก็ต้องทำ เอ พี ดี ขึ้นไปอีกนะครับผมหัวข้อที่ หก จำเป็นไหมที่จะต้องลด เอ ซี ดี หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เพื่อนๆก็มีถามมาเหมือนกันนะครับ ว่าเออถ้าผมเหยียบบนบากิหรือลด เอ ซี ดี ลงไปเนี่ยมันจะรัวได้มากกว่านี้ไหมนะครับนะคำตอบของผมก็คือนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องลด เอ ซี ดี นะครับนะมันมี สอง เหตุผลนะครับ เหตุผลแรกก็คือ ยิ่งเราต้องทำ เอ ซี ดี ลดลงไปอีกเนี่ยครับนั่นหมายความว่าเราจะต้องทำ เอ พี ดี เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่า Bishop เนี่ยมันทำ เอ พี ดี ค่อนข้างจะยากครับ ยิ่งเราใส่คาถาเนี่ยยิ่งเพิ่ม เอ พี ดี ได้ยากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราลด เอ ซี ดี ของในการเหยียบบากีเนี่ยเราต้องยิงถึง สี่ ครั้งต่อวิ ซึ่งเราต้องทำ เอ พี ดี ถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งมันเยอะมากครับ มันไม่พอที่เราจะทำได้นะครับผม ส่วนเหตุผลที่ สอง ก็คือนะครับ เมื่อ Archbishop ได้ทำการปรับ Improve Skill นะครับ Adoramus เนี่ยจะเป็นสกิลหมู่นะครับ แล้ว cooldown ของเขาจะเพิ่มมาอีก ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ซึ่งมันจะเท่ากับค่าของ เอ ซี ดี พอดีนะครับ นั่นหมายความว่าถึงเราจะลด เอ ซี ดี ไป มันก็จะไม่ช่วยให้เราไล่เวท Adoramus ได้ไวกว่า สอง ครั้งต่อวิแน่นอนนะครับ เพราะงั้นถ้าเรามองถึงอนาคตแล้วนะครับ เอ ซี ดี ไม่จำเป็นจะต้องไปลดเขานะครับ หรือถ้าเราอยากจะเล่นโลในตอนนี้จะไปหาทำให้มันลดลงก็ได้ครับนะ แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องทำ เอ พี ดี ขึ้นมาให้สัมพันธ์กับค่า เอ ซี ดี นะครับผมนะ อันนี้สำคัญมากครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง เอ ซี ดี กับ Motion นะครับ หัวข้อที่ เจ็ด หินนี้คุ้มค่าไหมที่จะทำ ก็จากการที่ผมได้ทดลองใช้ตัวเซตหิน Archbishop นะครับ ในทั้งการเก็บเวล การลงดันนะครับ การฟาร์มบอสนะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ามากเลยนะครับ ก็ถ้าเต็ม สิบ ผมให้ เก้า คะแนนเลยนะครับ ที่หัก หนึ่ง ก็เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เลยหักไว้ หนึ่ง คะแนน แต่ถ้ามีก็ดีครับนะ เหตุผลก็เพราะว่าการลด cooldown เนี่ย มันจะทำให้เรามี ดี พี เอส เพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าเลยนะครับนะ เพราะเรายิงจาก หนึ่ง วิ หนึ่ง ครั้งกลายเป็น สอง ครั้งภายใน หนึ่ง วินาทีได้นะครับ ก็คือ ดี พี เอส เพิ่มขึ้น สอง อีกเท่าตัวเลยนั่นเองนะครับ เพราะงั้นตัดสินก็คือตัวหินนี้ผมให้คะแนน เก้า เต็ม สิบ เลยครับนะสำหรับ Bishop Adoramus นะครับ ควรหาทำนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ทำไม่เป็นไรนะครับ สิ่งสำคัญในการเล่น Archbishop ใส่ Adoramus นะครับ ขั้นแรกคือเราต้องหาอุปกรณ์ให้เขาใส่ก่อนนะครับ ก็คือตัวหมวกแกะวิสติกหรือเซตจัดเมนนั่นเองนะครับ และขั้นที่ สอง ก็คือตัวคอสอาชีพนั่นเองนะครับ ตัว Shadow อาชีพนะครับ มือกับโล่นะครับ บวกเก้านะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ